เทคนิคการทำไข่ตุ๋นนึ่งยังไงให้ไข่เนียนนุ่มละมุนลิ้น ตอบทุกข้อข้องใจ ไขทุกข้อสงสัย เพราะนี่คือรายการอร่อยศาสตร์ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมและรายการอร่อยศาสตร์นะครับ เวลาพูดถึงการทำอาหารนะครับ วัตถุดิบ basic สำหรับมือใหม่นะครับที่เริ่มต้นทำอาหารนะครับคงหนีไม่พ้นไข่ไก่แน่ๆครับแวบแรกที่เข้ามาในหัวนะครับไข่ต้มไข่ดาวไข่เจียวไข่คนแล้วถ้าเราขยับเลเวลนะครับ up ขึ้นมาความยากอีกนิดนึงนะครับก็หนีไม่พ้นไข่ตุ๋นนั่นเองครับทีนี้ในการทำไข่ตุ๋นนะครับความยากของมันเนี่ยอยู่ที่การทำยังไงให้เนื้อไข่ออกมาเนียนนุ่มน่ารับประทานครับบางทีทำออกมานะครับไข่ฟูล้นชามบริเวณผิวหน้านะครับเป็นรูปุปะเหมือนอุกกาบาตเลยทีเดียวครับวันนี้เราก็เลยจะมาทดลองหาวิธีทำไข่ตุ๋นยังไงนะครับให้เนื้อออกมาเนียนนุ่มละมุนลิ้นกันไปชมกันเลยครับโดยการทดลองในวันนี้นะครับเราจะเตรียมไข่ด้วยกันทั้งหมด 4 วิธีครับจากนั้นเนี่ยเราจะมาทำการเปรียบเทียบกันว่าวิธีไหนเด็ดที่สุดเริ่มกันที่วิธีแรกนะครับตีไข่ด้วยส้อมวิธีที่ 2 ตีไข่ด้วยส้อมแล้วก็นำไปกรองวิธีที่ 3 ตีไข่ด้วยช้อนและวิธีสุดท้ายครับตีไข่ด้วยช้อนและนำไปกรอง โดยตัวแปรที่เราจะต้องควบคุมในวันนี้นะครับเพื่อให้ผลการทดลองของเรานั้นออกมาแม่นยำและเที่ยงตรงที่สุดนั่นก็คือไข่น้ำซุปแล้วก็วิธีการนึ่งครับไข่นะครับก็จะเป็นไข่ไก่ที่มาจากแพ็กเกจเดียวกันนะครับเบอร์ไข่เบอร์เดียวกันแล้วก็ปริมาณเท่าๆกันน้ำซุปก็จะเป็นน้ำซุปที่ต้มมาจากหม้อเดียวกันนะครับปรุงรสเหมือนกันเลยพักไว้ให้เย็นก่อนและสุดท้ายวิธีการนึ่งนะครับเราก็จะเริ่มจากการต้มน้ำในลังถึงนะครับให้เดือดจากนั้นปรับไฟเบาสุดนำแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ปิดหน้านะครับแล้วก็นำทั้ง4วิธีเนี่ยไปนึ่งพร้อมๆกันเป็นเวลา15นาทีครับไปเริ่มกันเลยครับตอกไข่นะครับวิธีที่1จากนั้นครับตีไข่ให้เข้ากัน ด้วยส้อมนะครับ จากนั้นใส่น้ำซุปนะครับไข่1ส่วนน้ำซุปประมาณ2ส่วนครึ่งถึง3ส่วนนะครับก็มันก็จะได้ texture ที่ต่างกันนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เราชอบอันนี้ไข่ประมาณ100นะครับผมก็จะใส่น้ำลงไป250นะครับ จากนั้นเทใส่ชามครับแบบไม่ต้องกรอง สำหรับวิธีที่2นะครับเราก็จะแบ่งส่วนผสมมาจากวิธีแรกนะครับต่างกันเพียงเราจะนำไปกรองก่อนนะครับครับจากนั้นเราจะทำการปิดหน้านะครับด้วยอลูมิเนียมฟอยล์นะครับอย่างนี้มันก็จะป้องกันนะครับไม่ให้ไอน้ำนะครับหยดลงไปบนหน้าไข่ตุ๋นของเรา มาต่อกันที่วิธีที่3แล้วก็4นะครับอันนี้เราจะเหมือนเดิมครับตอกไข่ใส่ลงไป ตีไข่ครับแต่ว่าครั้งนี้เราจะตีด้วยช้อนนะครับพอไข่ผสมเข้ากันดีนะครับก็ใส่น้ำซุปลงไปนะครับเหมือนเดิม แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะครับและวิธีสุดท้ายก็คือใช้กระชอนนะครับกรองก่อนเอาละครับตอนนี้ไข่ตุ๋นของเราทั้ง4แบบนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเบาไฟลงก่อน จากนั้นครับเราก็จะนำลงไปนึ่งนะครับ จับเวลาครับ15นาที ตอนนี้ก็ครบ 15 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละตัวนะครับว่าจะเป็นยังไง มาดูกันที่วิธีแรกนะครับ อันนี้ตีด้วยส้อมนะครับนี่ครับ ถ้าดูจากลักษณะภายนอกนะครับ ก็เนื้อเนียนดีนะครับ แต่ถ้าเรามองจากทางด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีฟองอากาศนะครับ เป็นรูๆอย่างนี้ครับ พรุนเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็จะเอาปูอัดนะครับ ต้นหอมนะครับโรยไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเหมือนไข่ตุ๋นทั่วๆไปเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แต่ว่าเวลากินก็จะรู้สึกว่ามันมีความพรุนอยู่ข้างใน มาต่อกันที่วิธีที่2นะครับ นั่นก็คือตีด้วยส้อมนะครับ แล้วก็กรองก่อนนะครับ อันนี้มองด้วยตาเปล่านะครับ แทบจะสังเกตไม่ออกเลยนะครับ ว่ามันแตกต่างกัน แต่ว่าพอมองจากด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ ว่ามีรูพรุนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ เนื้อด้านในก็ยังมีรูพรุนอยู่ ตอนแรกคิดว่าแบบนี้จะไม่มีรูพรุนซะอีกนะครับ ถ้าสำหรับผมนะครับ2วิธีนี้ไม่รู้สึกถึงความแตกต่างกันเลยนะครับ ก็แยกไม่ออกว่าอันไหนกรองไม่กรองนะครับ แต่ว่ากินแล้วรู้สึกว่ามันมีความพรุนอยู่ข้างในเนื้อ ต่อกันที่วิธีที่3นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่เราใช้ช้อนในการตีไข่นะครับ บริเวณด้านบนนะครับ สวยงามดีนะครับ มีความพรุนอยู่นิดนึงนะครับ ผมรู้สึกว่าเนียนกว่านะครับ มองจากด้านข้างนะครับว่าฟองอากาศนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ ต่อมาเป็นวิธีสุดท้ายนะครับ คือใช้ช้อนตีไข่นะครับ แล้วก็กรองก่อนด้วยนะครับ นี่ด้านบนเนี่ยจะรู้สึกว่าบริเวณขอบๆครับจะไม่ค่อยมีฟองเหมือนวิธีที่3นะครับ ถ้าให้เรียงลำดับนะครับ ตัววิธีที่4นะครับ ผมว่าดีที่สุดนะครับ เนียนนุ่มละมุนลิ้นที่สุดนะครับ เนื้อแบบประมาณคัสตาร์ดประมาณนั้นเลย ถ้าแยกแบบคร่าวๆเนี่ยก็คือวิธีที่3กับ4นะครับ ใกล้เคียงกันมาก ชัดเจนนะครับว่าแตกต่างกับวิธี2วิธีแรกนะครับ ตรงนี้จะมีความพรุนในตัวเนื้อไข่อยู่หน่อยหนึ่งครับมาจัดอันดับนะครับ ผมก็จะให้เบอร์4นะครับเป็นอันดับที่1นะครับ ที่เหลือก็ไล่ลงไปเลยครับ 3 2 1 ครับ เบอร์ 3 กับเบอร์4นะครับเราใช้ช้อนตีใช่ไหมครับ จะเห็นเลยว่าฟองอากาศด้านในมันน้อยมากๆเลยนะครับ เนื้อจะเนียนอร่อยเลย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียอรรถรสในการกินสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอเราเทียบกันเนี่ยมันก็เลยเห็นค่อนข้างชัดเจนว่าอันนี้เนียนกว่า อันนี้พรุนกว่า ส่วนสาเหตุที่ทำไมการที่เราเปลี่ยนจากส้อมมาเป็นช้อนนะครับถึงทำให้ไข่ตุ๋นของเราเนี่ยมีเนื้อที่เนียนนุ่มละมุนลิ้นได้ ไปฟังเกร็ดน่ารู้จาก professor ครับ
การทำไข่ตุ๋นนั้นจุดสำคัญคือการทำให้ไข่ของเรามีฟองอากาศน้อยที่สุด การเลือกใช้ส้อมในการตีไข่มีผลต่อฟองอากาศที่เกิดขึ้น เพราะส้อมนั้นมีซี่ที่ถี่ทำให้แต่ละครั้งที่ตีลงไปในไข่ จะนำพาฟองอากาศเข้าไปแทรกในเนื้อไข่อย่างมากมายมหาศาล เนื่องจากในไข่แดงมีเลซิทินที่สามารถสร้างโครงสร้างกักเก็บอากาศได้ดี และทำให้เกิดฟองในไข่ ดังนั้นการใช้ช้อนที่มีลักษณะแบนและกว้าง จะช่วยลดการนำอากาศลงไปในไข่ได้ดีกว่า การกรองไข่ก็สามารถช่วยลดฟองอากาศได้อีกวิธีหนึ่ง แต่มีข้อเสียอยู่ที่ว่าเนื้อของไข่บางส่วนที่เป็นลิ่ม โดยเฉพาะในไข่สดจะไม่สามารถผ่านการกรองมาได้ทำให้เสียเนื้อไข่ไปจำนวนหนึ่ง ส่วนการปิดหน้าด้วยอลูมิเนียมฟอยล์จะช่วยป้องกันหยดน้ำจากฝาลังถึงไม่ให้หยดลงไข่ทำให้หน้าไข่เนียนสวยน่ารับประทาน Very good.
เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังคำอธิบายจาก professor ไปแล้วนะครับ หวังว่าการทดลองในครั้งนี้เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆสามารถทำเมนูไข่ตุ๋นได้ออกมา เนื้อเนียนนุ่มละมุนลิ้น อร่อยปราศจากฟองกันนะครับ อร่อยศาสตร์ในตอนหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ใครอยากให้ทดลองเรื่องไหนอย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ วันนี้ผมและรายการอร่อยศาสตร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ